พ่อหนุ่มชื่ออะไร พ่อหนุ่ม
เขาทำอะไรอ่ะ
พ่อหนุ่ม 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 พ่อหนุ่มเหลือน้อย
เอาเข้าน้ำ
โอ้ เสียงอะไร
ชื่ออะไรครับ
เอามาเยอะเอ้ยมีคนแทงกันในโรงพยาบาล
ใช่เหรอโดนดิโดน
กัน
มาครับป๊าป๊ามาหา
เดี๋ยวแป๊บ
หมาอยู่หรือเปล่า
หมอชุบให้หน่อยครับ
มา
คุณหมอคุณหมอชุบให้หน่อยครับ
พี่นามิ
คุณหมอนามิอยู่ครับนี่
นี่
ชุบตรงนี้เลยครับคุณหมอคุณหมอคุณหมอชุบตรงนี้เลยคุณหมอ
นี่ ครับ
อะไร
อันนี้ครับ
คุณหมอ คุณหมอชุบตรงนี้เลยครับ
โอ้
ตามมาหมดเลย
ครับ พ่อหนุ่มชื่ออะไร พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มชื่ออะไร พ่อหนุ่มชื่ออะไร พ่อหนุ่ม
เขาทำอะไรอ่ะ
พ่อหนุ่ม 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 พ่อหนุ่มเหลือน้อย
เอา เข้าน้ำ
โอ้ เสียงอะไร
ชื่ออะไรครับ
คุณหมอ รับปุ๋ยเหรอครับ
พ่อหนุ่มชื่ออะไร นับหนึ่งถึงสามถ้าไม่พูด ผมเตะนะ
เนื้อนายกเหรอ
พ่อหนุ่ม
ขอบคุณครับ
อันนี้เพื่อนใครหรือเปล่า
ไม่ทราบครับ
ทำไมเขาแต่งตัวแบบนี้ แล้วไม่พูดกับผมด้วยนะฮัลโหล
เขาเขาใส่บินกูแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูให้ตังค์ออกไปออกมา
เร็วหนึ่งมันโหลดกินนี่อยู่ แม่งเลย
อ๋อสภาเหรอ
ชีวิตคนเรา
หนูไม่รู้
สามนะ
หมาใหม่หมามีปัญหาปะนี่
ไปดีกว่าไปดีกว่า ไป
มา
ไปเร็ว
ใหม่หมามีปัญหา
ฮัลโหลฮัลโหล
โดนเตะแน่เลย
ได้ยินไหมครับ
โดนแน่แน่เลย
ผมปิด Discord ก่อน
เนี่ยเขาไงเขามาแล้ว หนูอยากรู้ด้วย
ว่าไงครับ
ทำไมแต่งตัวแบบนี้ครับ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วนี่นี่นี่
ผมไม่ได้ยินเสียงคุณอ่ะ
ทำไมแต่งตัวแบบนี้
ครับ
ก็มันชุดสบายๆอะครับ
คนนี้หรือเปล่า
คุณได้สอบเข้ามาไหม
คนนี้หรือเปล่าที่เขายกนิ้วอ่ะ หนูไม่รู้
ทีแรกก็เป็นหัวเหลืองอะครับ
แล้วทำไมคุณเป็น NPC แบบนี้ทำไมคุณไม่แต่งตัวเข้ามาครับ
เข้ามาก็ชุดปกติแหละครับ แต่นี้ผมทำให้มันเป็นชุดสบาย
มันไม่ใช่สบายสบายครับ มันเป็น NPC ครับ เนาะกฎชัดเจนว่าอย่าอย่าเลียนแบบ NPC คือคุณไม่ได้ตั้งใจมาเล่นประเทศนี้เลยนะครับ ให้โอกาสครั้งหนึ่งจะไปเปลี่ยนไหมครับ
ๆ ไป
ห้อง
ตัดผมใช่ไหมครับ
นี่เหรอ
ใช่
ใช่ครับ ถ้าผมเห็นคุณอีกนะ ผมแบนคุณเลยนะครับ
ว้าโดนแบนด้วย
มีเคสเหรอไม่ไม่มีมีเยอะอยู่เยอะอยู่ เราจะไม่เป็นเคสกันเพิ่มใช่ไหมล่ะ
อะมีไฟแช็กไหมไฟแช็ก
อ๋อมีไฟแซ็กมีไฟแซ็ก
ไม่หนูหนูซื้อให้หนูซื้อให้
อะไร เอา
หนูเศรษฐีหนูซื้อให้
เอา
มันซื้อตรงนี้เหรอ
ใช่
เลขอะไรพี่เลขอะไร
ใช่ มีใครพี่แป๊บนึงพี่นามิกลับมายัง โอเคพี่นามิไปเลย
นี่พี่เบลอ๋อนี่เอาบุหรี่ด้วย
ไม่มีติดแม็ก
เออนี่ชิวๆยาว
โซนที่ไหนมาหรือเปล่า
ไม่ชนครับ
โอซี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ